โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอาคุงนั่นเองเนาะก็ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Gundam vs Gundam Next Part นั่นเองเนาะ ก็โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสอนเล่น Gundam ตัวนี้นั่นเองเนาะ Gundam GP01 นั่นเองเนาะก็เนื่องจากว่ามีคนเขาขอมานั่นเองแล้วก็โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำให้แล้วกันเนาะมา อย่างนั้นก็มาดูกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเนาะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเล่นยังไงนั่นเองเนาะโอเคมาดูกันเลย <coughs> ผมจะบอกอะไรเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้ Gundam GP01 ตัวนี้เนี่ย มันเป็น หุ่นที่ค่อนข้างที่จะควบคุมยาก เอาตัวเลยนะครับเนาะก็ใครที่เป็นคนหัวร้อนง่ายๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นตัวนี้นะคือผมไม่แนะนำอย่างยิ่งเลย คือเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันควบคุมค่อนข้างยากเวลากดอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมัน ไม่ค่อยไปตามใจนึกของเราสักเท่าไหร่นะครับเนาะมันจะติดๆขัดๆนั่นเอง เนาะก็ไม่แนะนำให้คนหัวร้อนเล่นเนาะ แต่ถ้าหากว่า เน้นแบบเท่ๆก็เล่นไปเถอะนะครับผมเนาะเล่นเอาเพื่อความเท่อะไรประมาณนี้ก็เล่นๆไปเถอะเนาะโอเคงั้นก็มาดูกันดีกว่านะครับเนาะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมาเล่นยังไงโอเคอย่างแรกเลยก็เป็นการโจมตีปกติ ประมาณนี้ โอเค ต่อมาก็เป็นปืนกลนั่นเองครับผมเนาะ นี่ ต้องกดแช่เอาไว้นะครับถ้าหากว่าเราไม่ทำการกดแช่เอาไว้เนี่ยกดปุ่มสี่เหลี่ยมค้างเอาไว้นะ ถ้าหากว่าเราไม่กดปุ่มสี่เหลี่ยมค้างก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยมันจะยิงแบบ ไม่ใช่เป็นชุดอะ ยิงทีละ3เม็ดนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเรากดแช่เอาไว้ล่ะ นี่ก็จะยิงเป็นชุดแบบนี้เลยนั่นเองเนาะ พอกระสุนหมดเนี่ย นะครับก็ให้เราเนี่ยกดปุ่มสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นการเปลี่ยนกระสุนนั่นเอง นี่โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ต่อมานะครับก็เป็นตัว R ตัว R เนี่ยก็จะยิงปืนตรงหัวออกไปนั่นเองGatling Launcher โอเค ต่อมานะครับผมก็เป็นตัว L พอกดปั๊บมันก็จะเป็นการกระโดดนั่นเอง ชึบนี่เป็นการกระโดด ธรรมดาธรรมดาเนาะไม่ได้มี damage อะไรเลยนั่นเอง ชึบ แต่ว่าการกระโดดเนี่ยมันเป็นการ cancel animation นั่นเองนะครับผมเวลาเราพุ่งเข้าไปแบบนี้แบบว่าเฮ้ยศัตรูมันหลบได้แบบนี้ คือบางทีเราพุ่งเข้าไปแล้วแบบว่า มันจะมีจังหวะชะงักนิดนึงนะครับเวลาหุ่นเราพุ่งเข้าไปแล้วก็แบบว่าฟันว่าวอะไรประมาณนี้มันจะมีการชะงักนิดนึงแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวนี้เนี่ยเวลาเราฟันไปไม่ถึงเนี่ยปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม คือพอเราไปไม่ถึงหุ่นเนี่ย เราสามารถ cancel ได้นั่นเองนะหรือว่าปึ๊บจะฟันปึ๊บแบบนี้ก็ได้เห็นไหมมันเป็นการ cancel นั่นเอง ปึ๊บ นี่ กดฟันแล้วก็กดตัว L มันเป็นการ cancel animation ปึ๊บ แบบนี้นั่นเองเอาไว้ cancel animation ต่างๆนั่นเองเนาะ ฟันปึ๊บแล้วก็กระโดดหนีอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ต่อมานะครับผมต่อมาให้เราเนี่ยกดปุ่มสี่เหลี่ยมกับตัว X พร้อมกันนั่นเอง นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะเป็นการยิงปืน เอามารวมๆกันแล้วก็ยิงนั่นเองเนาะ นี่ ปึ๊บเปลี่ยนกระสุนแล้วก็ยิงอีกรอบนึง ต่อมาก็เป็นตัว L กับตัว R นั่นเองเนาะเป็นการเรียก support นี่ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ อันนี้ก็บล็อกเนาะ กดลงข้างล่างแล้วก็ กดขึ้นข้างบนนั่นเองต้องกดไวๆปึ๊บปึ๊บ นี่เป็นการบล็อกนั่นเองโอเค เดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อไปเลยดีกว่านะครับเนาะว่าไอ้โหมดต่อไปเนี่ยมันต้องทำยังไงนั่นเองเนาะ วิธี เปลี่ยนเป็นอีกโหมดนึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงเนาะแปลกจากหุ่นตัวอื่นๆเลยนั่นก็คือเราจำเป็นจะต้องตายก่อนนั่นเองนะครับหลังจากที่เราตายแล้ว1ครั้ง มันก็จะอยู่ในโหมดนั้นไปตลอดเลยจนจบเกมนั่นเองเนาะ เป็นการแบบว่า ทำให้ตัวเองตายแล้วก็เพื่อที่จะไปอยู่อีกโหมดหนึ่งนั่นเองเนาะนั่นก็คือ ให้เราเนี่ย ตายนั่นเอง <laughs> เอาง่ายๆตายแล้วก็เราก็ จะเข้าสู่อีกโหมดหนึ่งนะครับผมเนาะก็โอเคเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคมาผมตายละ เห็นไหมเวลาเราตายนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนไปอีกโหมดหนึ่งนั่นเองเนาะการโจมตี บางส่วนก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองเนาะอย่างเช่น ท่ายิงของเรานั่นเอง นี่เห็นไหม แล้วก็ การโจมตีปกติด้วย ปึ๊บปึ๊บ นี่มันก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะ ยึบ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไงมาทางนี้ล่ะ เฮ้ย ไปอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยตึ๊บไงมาทางนี้แล้ว ไปนู่นไปนู่นโอเคขอรีวิวก่อน โอเคปุ่มสี่เหลี่ยมของเรานะครับสามารถกดชาร์จได้ด้วยนั่นเองเนาะ ไงมันมาทางนี้วะเฮ้ย โอ้โหมาตีแล้วก็จากไป เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อ่ะโอเค ชึบ ก็หลักๆเลยมันก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองเนาะ การโจมตีปกติชึบ พี่ ไปทางนู้นดิพี่ คือโดนจนได้ <laughs> โอเคแล้วก็ต่อมาโอ้โหมาตีแล้วก็ ไปตัวนู้นเฉยเลยเว้ย โอเค ต่อมานะครับปุ่มตัว L นี่ปุ่มตัว L ก็จะเป็นการถอด ส่วนล่างออกแล้วก็เอาส่วนบนเนี่ยเข้าไปโจมตีนั่นเองเนาะ ต่อมาก็ตัว R ตัว R ก็เหมือนเดิมนะยิงปืนตรงหัว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอเค ต่อไปก็กด สี่เหลี่ยมบวกกับ ตัว X นั่นเอง มันก็จะเป็นการลอยตัวแบบนี้นั่นเองทำให้เราเคลื่อนที่ไวขึ้น ระดับหนึ่งนั่นเอง แล้วก็หลังจากที่เราลอยอยู่แบบนี้เนี่ยการโจมตีแบบ การใช้ปืนยิงเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นการยิงแบบรัวๆนั่นเอง นี่ ยิง ยิงยิงยิงโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ ทำไว้เยอะแล้วนะ <laughs> โอเคส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับผมเป็นค่าเคาน์เตอร์ทำแบบนี้เฮือ นั่นก็คือให้เราเนี่ยกดลงข้างล่างบวกกับสามเหลี่ยมนั่นเองมันจะเป็น ท่าเคาน์เตอร์นะครับผมท่านี้มันจะใช้ได้เฉพาะไอตัวที่มันเป็นตัวโจมตีระยะใกล้เนาะใครที่เข้ามาโจมตีระยะประชิดเราเนี่ยถ้าหากว่าเรากดท่าแบบนี้ปุ๊บนี่เห็นไหม นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผม โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมเนาะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะปึ๊บโอ้โหกดไม่ทัน ต้องกดไวๆนะครับผม นี่ โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย มาโอเคเดี๋ยวไปดูตอนที่ผมเล่นจริงๆกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะว่ามันเล่นยังไงนั่นเองเนาะโอเคถ้างั้นก็ไปดูกันเลยครับผมไปดูกันเลย